สวัสดีค่ะ ป้าสุมาลีนะคะ จากช่องสุมาลีชอบชิงโชคค่ะ วันนี้ป้ามีรายการชิงโชคจะมาแจ้งนะคะ เป็นรายการของแมนซั่มค่ะ เครื่องดื่มแมนแมนซั่มแจกรางวัลเยอะมากเลยนะคะ ก็คือรายการเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสาม แล้วก็จะหมดวันที่ที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่นะคะ ก็คือรายการเขาใช้รหัสใต้ฝาส่งนะคะ ส่งทางไลน์ค่ะ แล้วป้าจะบอกว่าวิธีที่จะหารหัสใต้ฝานะคะ ทีแรกอะ่ะ ป้าไปซื้ออะ ป้าคือซื้อไปสุ่มๆอย่างนั้นนะคะ ป้าอ่าน ป้าไม่ได้อ่านให้ดี ป้าไม่ได้แบบ ไม่รอบคอบค่ะ คือเสียตังค์ไปเลยห้าขวดเกือบร้อยบาทนะคะ เราลองมาดูอีกที อ๋อ เขา เขาคือเขาต้องดูที่คอขวดนะคะ เพื่อนๆนะดูป้า ดูต้องดูป้านะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินฟรีอย่างป้า ป้าได้น้ำกิน แต่ป้าไม่มีสิทธิ์ชิงโชคได้มาแค่สองสิทธิ์ ถ้าเพื่อนๆดูป้าแล้ว จะได้มีรหัส เวลาไปซื้ออ่ะ จะได้ได้รหัสทุกฝานะคะ คือเขาให้ดูที่คอขวดนะคะ คอขวดต้องเขียนว่า บี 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 ศูนย์แปดทับศูนย์เก้าทับสองหนึ่ง ก็คือต้องผลิตตั้งแต่วันที่แปดเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่แปดเดือนเก้านี่จะมีรหัสเลยค่ะ คือต้องเป็นขวดรุ่นใหม่ ขวดรุ่นใหม่เท่านั้น ศูนย์แปด ศูนย์เก้าทับสองหนึ่ง เพื่อนๆต้องจำนะคะ ไม่งั้นซื้อแล้วจะเสียสิทธิ์อย่างป้า เนี่ยค่ะ ป้าเลยได้มาแค่นี้ค่ะ สองฝา เดี๋ยวป้าจะส่งรหัสให้ดูนะคะ ทำให้ดูว่าทำยังไง ขออนุญาตนะคะ อุปกรณ์เสริมป้า นี่นะคะ เพื่อนๆก็แอดไลน์เขา ก็คือพิมพ์เข้าคำว่าแมนซั่ม นี่นะคะ แมนซั่มเข้าไปที่ไลน์แล้วก็พิมพ์คำว่าแมนซั่มนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วจะเจอไลน์แล้วก็ add เป็นเพื่อนเขาเลยค่ะ พอ add แล้วอะ add แล้วเขาจะให้กรอกชื่อ แล้วก็เบอร์โทร คือข้อมูลไม่เยอะค่ะ คือส่งง่ายค่ะ เข้าง่าย เข้าง่ายมาก พอเรากรอกเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาหน้านี้นะคะ เข้ามาหน้านี้แล้วกดส่งรหัสแต้มรอ เราคลิกเลยนะคะ คลิกสีแดงเลย แล้วป้าจะบอกว่ารหัสเขาอะ คือด้วยฝาที่เขาสีเข้มมารหัสนะมองไม่เห็นเราแก่แล้วอะ ตาไม่ดีอะ ก็คือไปส่ง ต้องไปแบบไปนั่งส่งตรงที่แบบมีแสงหน่อยถึงจะมองเห็น ไม่งั้นถ้าใครอยู่ในห้องแบบไม่ค่อยมีแสงนะคะ ป้าแนะนำให้ถ่ายรูปแล้วก็ขยายเอานั้นจะชัด แต่ว่ามันจะซับซ้อนยุ่งยาก แต่ว่าทำไงได้เราแก่แล้วตาไม่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายรูปแล้วขยาย ป้าถ่ายรูปขยายแล้วจดมาเรียบร้อยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็กดกรอกรหัสค่ะ ป้าขออนุญาตกรอกรหัสนะคะ ศูนย์สามหนึ่ง แปด สองหนึ่ง แปดหก สาม สอง ศูนย์สามหนึ่ง แปดสองหนึ่ง แปดหกสามสอง พอกรอกรหัสครบนะคะ เราเลื่อนมาด้านล่าง แล้วกดสะสมแต้มหล่อนะคะ เอ๊ะ สงสัยป้าจะส่งรหัสผิด ขออนุญาตส่งใหม่นะคะ เนี่ย ด้วยความที่เราต้องจดเนี่ย เราอาจจะจดผิด ศูนย์สามหนึ่ง แปดหนึ่งสอง ศูนย์สามหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสองหนึ่ง แปดสอง ศูนย์สามหนึ่ง ไปกันใหญ่ แปดสองหนึ่ง แปดหกสามสอง นี่นะคะ ป้ากดรหัสครบแล้ว ป้าก็กด สะสมแต้มหล่อนะคะ แน่ ป้าได้หนึ่งแต้มแล้วนะคะ พอหนึ่งแต้มแล้วอ่ะ เราก็กด นี่นะคะ แลกของรางวัล อ๋อ ป้ากดผิดนะคะ กดลุ้นของรางวัลนะคะ คืออันนี้ไม่ผิดละค่ะ คือแลกของแล้วใครมีฝาเยอะ แต่ป้าคิดว่าป้าคงไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น สิบเอ็ดแต้มนะคะ ถ้าขวดละหนึ่งแต้มก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดฝา สิบเอ็ดขวดนะคะ โอ้โห อันนี้ห้าพันแต้ม ห้าพันขวด นี่นะคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครมีฝาเยอะ แต่ป้าคงไม่ได้แลกของหรอก เพราะว่าป้าไม่ค่อยได้กิน แต่ป้าก็จะต้องกินติดไว้ ป้าจะต้อง ชิงโชคติดไว้กับเขา ป้าจะกดนี่นะคะ ลุ้นของรางวัลทุกเดือน อันนี้ดีกว่า มันใช้แต้มน้อย อันนี้เรามีสิทธิ์ นี่นะคะ เขาแจกมอเตอร์ไซค์นะคะ ป้าไม่อ่านนะคะ ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเดี๋ยวป้าอ่านผิด เพราะว่าป้าต้องให้ลูกป้าอ่านให้ฟัง แต่ลูกป้าไปโรงเรียน นี่นะคะ มอเตอร์ไซค์มูลค่า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ เยอะมากเลยนะคะ มูลค่าเยอะมาก นี่นะคะ แล้วแจกโทรศัพท์ อันนี้หัวเว่ยนี่เราอ่านออกค่ะ มูลค่า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่นะคะ เขาแจกเยอะมาก เนี่ย ป้าอยากได้โน้ตบุ๊ก เพราะป้าลูกป้าเรียนคอม โอ้โห รางวัลเยอะนะคะ เดี๋ยวป้า ป้า ป้ากดลุ้นโน้ตบุ๊กดีกว่า เรามีแต้มอยู่ โอ้ ใช้ทั้งสามแต้มนะคะ สามแต้มคือ ถ้าฝาละหนึ่งแต้มก็สามฝานะคะ ป้ากดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้อันไหนก็กดอันนั้นค่ะ พอกด กดลุ้นเลยนะคะ ก็กดแลกสิทธิ์ลุ้นค่ะ นี่ป้าได้แล้วจำนวนหนึ่งสิทธิ์ นี่ค่ะ อันนี้กดเพื่อรับสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวป้ากดมอเตอร์ไซค์สักคันนึงเผื่อได้กับเขา โอ้ นี่ป้ายังมีแปดแต้ม คือถ้าเกิดเราแอดเพื่อนแล้วก็จะให้เราเลยนะคะ สิบแต้มให้ฟรีๆ นี่นะคะ ป้ากดเพื่อแลกสิทธิ์ลุ้นนะคะ ป้ากดเลย เห็นไหม นี่จำนวนหนึ่งสิทธิ์ เขาแจกรางวัลเยอะนะคะ คือเรากินน่ะ ถ้า ถ้า ถ้าท่านใดกินน่ะ ก็ส่งนะคะ คือเสียดาย เรากินแล้วเราอาจจะมีโชคใหญ่นะคะ ยังไงรบกวนเพื่อนๆติดตามป้าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ ถ้าไม่แจ้งเตือนน่ะ เวลาป้าลงคลิปจะไม่เห็นป้านะ เปิดมาอีกครั้งอ่ะ จะเสียโอกาสนะคะ จะไม่ได้ชิงโชค ขอบพระคุณค่ะ